สวัสดีครับ สองเราสตอรี่ขอเสนอวิธีการทำน้ำยาล้างจานไว้ใช้เองครับ ส่วนประกอบหลักก็มีดังนี้ครับ หัวแชมพู สารขจัดคราบ ผงข้นหรือเกลือ สารเพิ่มฟอง กลิ่นมะนาว และสีละลายน้ำครับ เตรียมถังขนาด สิบห้า ลิตร เติมน้ำลงไป เก้า กิโลครับ น้ำที่ใช้ควรจะเป็นน้ำกรองนะครับ ถ้าเป็นน้ำประปาควรพักไปก่อน สองสาม วัน ใส่สารเพิ่มฟองลงไปในถังน้ำที่เตรียมไว้ครับ เราต้องเตรียมไม้พายสำหรับคนด้วยนะครับ ให้มีด้ามยาวๆจะได้คนสบายๆครับ คนให้ละลายแล้วก็พักไว้ เตรียมภาชนะสำหรับผสม เทผงข้นเกลือลงไปครับ ผสมกับน้ำหนึ่งกิโลกรัม กวนให้เข้ากันครับ คนไปเรื่อยๆจนน้ำใส จากนั้นเราก็เติมหัวแชมพูครับ กวนให้เข้ากันนะครับ พอส่วนผสมเข้ากันได้ดีแล้วนะครับ เราก็นำไปเทลงในถังแรก เติมสารขจัดคราบครับ เสร็จแล้วกวนให้เข้ากัน เติมกลิ่นที่ชอบครับ ซึ่งวันนี้เราใช้กลิ่นมะนาวครับ คนให้เข้ากันครับ จากนั้นก็เติมสีผงละลายน้ำ ซึ่งวันนี้เราใช้สีเหลืองครับ คนให้เข้ากันอีกครั้ง เติมผงข้นส่วนที่เหลือ ค่อยๆแบ่งเติมแล้วคนครับ ถ้าเติมครั้งเดียวหมดก็จะเหนียวและคนยาก ค่อยๆเติมค่อยๆคนนะครับ ถ้าคนไปก็เติมน้ำได้ครับ ให้คนพอประมาณนี้นะครับ ปิดฝาทิ้งไว้หนึ่งคืน วันรุ่งขึ้นก็บรรจุใส่ขวดได้เลยครับ น้ำยาล้างจานของเราเก็บไว้ได้นานครับ สามารถผสมน้ำให้เจือจางได้อีกครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ